ก็จะถ่ายต้นนะครับ นมสวรรค์ หรือว่าพนมสวรรค์นะครับ มันมีใบเป็นแฉกแบบนี้ นี่ต้นนมสวรรค์ ดอกของมันก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน ดอกขึ้นช่วงนี้นะครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้มันกำลังขึ้นดอกมา นี่มันอยู่ในป่า นี่ปลูกขอบนอกรั้วบ้านนะครับ ว่านชนิดนี้ ไม้ชนิดนี้ นี่ ทางใต้เขาถือไม่ให้ปลูกไว้ในรั้วบ้าน ให้ปลูกนอกรั้วบ้านนะครับ ไม้ต้นนี้ ใบใช้แก้คัน ต้นนมสวรรค์ นี่ดอกของมัน มันจะมีสองพันธุ์ สีขาวแล้วก็สีแดง สีขาวนี่ใบกลม นี่ช่วงนี้ก็หายากนะ ชนิดใบกลมนะครับ เนี่ยมันอยู่ตามริมป่าริมภูเขาแบบนี้ นี่ให้เพื่อนดูกัน นี่ครับ ว่านตอด นี่ใบใหญ่นี่ว่านตอด อยู่กับจำพวกออริบ บอนภูเขาแบบนี้นะครับ สายพันธุ์แบบนี้ ดอกสวยนี่ครับ นมสวรรค์ หรือว่าพนมสวรรค์ นี่ก็อยู่ที่ในป่านะครับ ไม้สวยเหมือนกัน ไม้นอกรั้ว ปลูกนอกรั้วบ้าน ขอบนอกรั้วบ้าน ระหดป่าแบบนี้นะครับ ระหดป่า หากเป็นใบด่างนี่ราคาสุดยอดนะครับ ระหดป่า นัก มาทางนี้เลยนักนี่ โหระพา เหมาะ กับบอนภูเขา ดูใกล้ๆ จะไปถ่ายต้นอื่นให้ดูนะครับ เดินยากนะครับ สุดยอดความสวย ถ่าย นี่ชนิดที่มันขึ้นในภูเขา
นี่ด้วยครับ
นี่แบบนี้กินไม่ได้นะครับ แบบนี้กินไม่ได้ นายสนักมาเข้ามาดูที่ นี่แบบนี้กินไม่ได้นี่ต้นทางของมัน
กินไม่ได้
นี่แบบนี้ มันอยู่ใกล้กันนะครับ กับชนิดที่กินได้
นี่ตอนนี้ไม่รู้กินได้ไหม
กินไม่ได้แบบนี้ นี่ครับ สกุลสายพันธุ์บอน อยู่ภูเขานี่บอนภูเขาบอนใหญ่ สกุลออดิบ นี่ครับต้นของมัน นี่ครับต้นของมัน ชนิดนี้ควันทางหมาตัวที่ดุร้ายนะครับ ควันทางนี้ทิ่มปากของมัน เลือดจะออกทางลิ้นทางปากทันทีนะครับ นี่ยางของมัน หมาเลือดจะออกทางลิ้นทางปากทันที ตัวที่โดน ทิ่มปาก นี่ชนิดนี้เป็น ว่านปุดเล็กนะครับอยู่ใกล้กันกับว่านราวหลง
นี่เราชูใส่เดี๋ยวนี้บอ
นี่ใบก็อยู่ใกล้กันนะครับปิดแต่กลิ่นหอม มีไม้ สวยๆนะชนิดสกุลพลูเหมือนกันแบบนี้ นี่ครับแบบนี้ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งแบบนี้ สุดยอดแห่งความสวยงาม นับ นี่สุดยอด ป่าไม้สวยงามนะครับที่นี่ ติดกับสวน ของกิน แบบนี้นะครับ สวนป่าสวนว่าน เดี๋ยวจะให้ดูบอนภูเขาอีกชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูเรา เสียงที่ดังอยู่ด้านนี้นะครับเป็นเสียงลิงเสน ฝูงนี้ก็ประมาณ80 ตัวนะครับลิงเสน นี่ดู นี่บอน สายพันธุ์บอนนะครับ บอนกระดาษภูเขานี่บอนภูเขาแบบนี้ บอนกระดาษภูเขา มันจะอยู่บนหิน นี่ลิงเสนเสียงดังอยู่ครับ บอนอีกชนิดหนึ่ง พวกออดิบนะครับ ที่ผมถ่ายใบย่อยให้เพื่อนดู มันอยู่บนหินแบบนี้ นี่แบบนี้ระหดป่า นี่ครับ ที่เขาเล่นกันมีราคา มันมีใบจุดลายขาวที่เขาเล่นกันนะครับ นี่ ระหดป่า แบบนี้นะครับ ระหดป่า ที่เขาเล่นกัน ราคาสูง บอนอยู่ด้านบน ระหดป่า ครับ แบบนี้
นี่อะไรครับพี่คุณ
ก็จะเดินขึ้นไปถ่ายว่านช้างผสมโขลงให้เพื่อนดูกันครับ นี่บอน นี่พวกบอน ว่านช้างผสมโขลงมันจะอยู่ด้านบน นี่ครับ ว่านช้างผสมโขลง มันจะอยู่ในรูหิน แบบนี้ ว่านช้างผสมโขลง นี่สุดยอดว่าน รักษาโรคฝี เป็นฝีในร่มผ้านะครับ ในที่ลับ หรือในที่แจ้งนี่เก่งกาจสุดยอด ว่านรักษาโรคฝี เมตตามหานิยม ค้าขายครับ นู่น นี่มันอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนเราเก็บไปฝากเพื่อน เราก็พยายามแพร่ตั้งพันธุ์มันไว้นะครับ เอาพันธุ์มันไว้ปลูกไว้ให้เยอะๆ นี่เพื่อขยายพันธุ์ เบอร์โทรลุงสมชายก็ 0862785391 นี่เราส่งให้กันทั่วประเทศ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายด้านบนให้เพื่อนดูกัน นี่ว่านช้างผสมโขลง มันจะอยู่ด้านนี้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นถ่ายทิวทัศน์ให้เพื่อนดูกัน นี่ครับ ด้านบน ทิวทัศน์ นี่ครับ จะถ่ายทิวทัศน์ด้านบน อันนี้มันอยู่รอบสวนเรานะครับ นี่จะถ่าย นี่ครับ ภูเขา ก็จะถ่ายให้เพื่อนดูกันนะครับ มีถ้ำเยอะแยะร้อยๆถ้ำนะครับ ที่เราเข้าไปถ่ายถ้ำหินพระธาตุศรีวลีถ้ำกากยายักษ์นะครับ ที่เรา มีช่องนี้อ่าวผีหลอกอยู่ทางช่องนี้ อีกทาง ช่องนี้เป็น อีกช่องหนึ่งนะครับ มีถ้ำเยอะกว่านี้เป็น จะเปิดให้เพื่อนมาเที่ยวมาชมกันนะครับ บ้าน สวนว่านบ้านลุงสมชาย นี่เพื่อนๆทาง YouTube FC ผู้ติดตามเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่สำหรับคลิปนี้ก็ ดูบรรยากาศ ต้นไม้สวยๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ